สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามาอาสมฤาษีเณรอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ มาฮอด อาสมฤาษีเณรแล้วก็เข้าศาลาบุญช่วย ไปขอพรขอโชคขอลาภปู่ฤาษีพรหมเมธค่ะพี่น้องค่ะไปบูชาพานฟักทอง เพื่อสิถวาย อ่าบูชาพานคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นปู่ฤาษีพรหมเมธเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลือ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 มหามุนีพรหมเมธสวหะสวาโหม ลือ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 มหามุนีพรหมเมธสวหะสวาโหม ลือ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 มหามุนีพรหมเมธสวหะสวาโหมค่ะพี่น้องค่ะทองสามจบเนาะค่ะ บูชา ปู่ฤาษีเพื่อจะขอพรขอโชคขอลาภก่อนสิซองอ่างน้ำมนต์ค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกสี่ค่ะ เลขอยู่ในอ่างน้ำมนต์ มีอยู่หกโตค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็อาจสิแปลงได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแปลงคือหมายเลขหมายถึงเลขเจ็ด กับเลขหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเดียวกันเนาะค่ะเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันค่ะ เลขในอ่างนี่สิมีเก้าเจ็ด ห้าสี่สองสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ จับเอาตามอัธยาศัยมักตัวใดชอบตัวใดก็ จัดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขก็สิเรียงกันอยู่หลายสายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะงวดก่อนนี่ที่เอาลงคลิปนะคือตัวเลข ห้ากับเลขเจ็ดมันทับกันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่มุมนี้เป็นเลขเก้าเจ็ดหรือเก้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อีกมุมหนึ่งนี่สิเป็น สี่ห้าสอง ห้าสี่สอง ตัวเดียวเนี่ยคือลอยอยู่คนเดียวคือสามค่ะพี่น้องค่ะ จับเอาตามมักตามชอบด้วยค่ะ ตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยก็เข่าห้าแปด เกาะกันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะลอยเคียงข้างกันอยู่อองลองอยู่สองตัวคือห้าแปดค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเอามาให้เบิ่งโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะว่าเลขตัวใดมันเกาะกันมันจับกัน เลขที่เกาะกันอยู่กลางๆนี่คือห้าสี่สองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็เลือกเอาเด้อค่ะมักตัวใดชอบตัวใด เดี๋ยวมันอ่ากระจับให้ มันอาจสิบ่เข้าอาจสิบ่มักตาม ที่เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดกะตามสบายค่ะพี่น้องค่ะโค้งสุดท้ายเลขอยู่ในอ่างกะมีให้เบิ่งทั้งหมดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ขอขอบพระคุณนะคะขอกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงเนาะค่ะเนาะส่องอ่างน้ำมนต์แล้วก็มาขอพรกุมารทองเจ้าสัวเฮงค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อเจ้าสัวเฮงขอให้เพื่อนๆให้ เอฟ ซี ถูกสามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก่อนปีใหม่เนี่ยนะเนาะพี่น้องเนาะสิได้มีเงินกลับบ้านกลับซองปีใหม่กันค่ะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยจ้า